สวัสดีครับคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีตัวเลขจากลุงเปียกนะครับขายข้าวแกงอยู่ที่ตลาดเทพเจริญเก้าครับก็มีสมาชิกหลายท่านที่อยากจะตามต่อนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรหวยคำนวณลุงเปียกยังไม่มานะครับแต่ไปเข้าตัวเลขที่ลุงเปียกได้จุดธูปขอโชคจากไอ้ไข่พันล้านนะครับก็มีสมาชิกที่อยากจะตามต่อนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำตัวเลขมาแบ่งปันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จัดทำขึ้น เป็นงวดนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ก่อนอื่นนะครับแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขครับจัดทำขึ้นก็แค่เป็นแนวทางนะครับแล้วก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ในวันนี้นะครับพาสมาชิกนะครับเดินทางมาที่ตลาดเทพเจริญเก้าถนนพานนกพุทธมณฑลตัดใหม่ก็ก่อนถึงแยกไฟฉายนะครับเขตกรุงเทพมหานครนะครับจะมีตัวเลขอะไรนะครับนำมาแบ่งปันคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านก็มาติดตามรับชมตัวเลข ไปพร้อมๆกันครับ
ขอก็บอกเลขนะ และ สองสอง สองสอง
ก็เซียมซีนะครับขอโชคจากไอ้ไข่พันล้านวันนี้นะครับลุงเปียกเขย่าได้เป็นหมายเลข
วันนี้คุณทำได้แปดสองนะข้างล่าง
สองสองครับ
โอ้นี่ว่าที่น้ำกุ้งค่ะ เอโก้ปากเข้ม รับช่วยช่วย ช่วยช่วยโม่ตกงาน เรื่องโควิดโปรโมชั่นนะ ตกให้ถึงนึ่งเราก็ให้ถึงนึ่งได้ อย่างตัวขาย กดตก
ทุกๆคนครับ อาจารย์ปอก็ขอแก้ตัวอีกทีนึงอีกครั้ง ครับผม งวดแล้วก็ผิดพลาดไปนะครับที่ให้ไป ทุกหวยอันมันเยอะ <laughs> เยอะมากเลย แต่ดีมันถูกไอ้ไอ้ ไอ้ตัวจุดธูปก็ฮะ ได้จุดธูปแล้ว
ใช่ครับจุดธูปได้อ่าเข้าศูนย์เจ็ดครับเจ็ดศูนย์ครับ
อ้าว เก้าศูนย์เจ็ด อ่าฮะครับนั่นแหละครับ ครับ แล้วงวดนี้ก็ขอติดตามใหม่นะครับก็หวยชอบมากครับ ครับมีเลขให้ ให้มาแนะนำครับ รู้เป็นเลขตัวอันหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าเลขเลขนี้ก็ชอบมากที่ทำได้ครับเลขทำได้ เลขทำได้มีมีศูนย์มีหกมีแปดมีเจ็ดครับแต่ชอบเจ็ดชอบแปดมากครับหลักแปดวันนี้นะ เลขทำได้นะศูนย์มีศูนย์มีหกมีแปดมีเจ็ดครับข้างบนนะ ส่วนข้างล่างก็ทำได้แปดกับสอง นะ แต่เน้นๆแปดสองสองแปดนะ รู้ว่าเขาจะอ่านเปล่านะแต่สองสองแปดผมไม่รู้ ครับ ระบนครับเน้นเน้นเน้นครับ ขอให้เน้นนะครับ ครับชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ก็คือชุด
แนวทางเป็นแนวทางครับผม
ก็เป็นแนวทางนะครับ
ครับครับผม
ก็ชุดนี้เป็น
ครับ
ตัวเน้นนะครับ
ครับตัวนี้ครับคุณนี้ครับ ส่วนตัวกันครับ คือตัวกันมันจะเป็นเลขอันหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ เสี่ยงซิมฟรีมาครับ สองวัน ได้สองหก ฮะได้หกสองหก แล้วมาเสี่ยงฟรีเขาได้สองสองนะ ก็ลองวัดดูครับ ไม่แน่อาจจะเบิ้ลมีเบิ้ลครับข้างล่าง
อืมครับ
ครับ
ก็ตรงกับเลข สูตรของอาจารย์เปียกด้วยนะครับ
ครับผมครับ แปดสองเอออย่าลืมสองแปดด้วยครับสองแปดด้วยนะ ลืมเขียนให้สองแปด อ่า
สองแปดอีกหางนะครับ
ครับสองแปดหางเขียนให้ก็ได้ครับ ข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยว ล่าง
เพิ่มเติมนะครับ
ครับเพิ่มเพิ่มเติมครับ ล่าง ครับ เน้นๆครับ ครับ ล่างครับเพิ่มเติมครับ แปดสองเน้นๆครับ แปดสองสองแปดไม่รู้ว่าจะเป็นเลขเลขเอ เลขอันหรือเปล่าไม่รู้นะอ่าก็ลองลองดูครับ ซื้อได้ก็ซื้อลอตเตอรี่ไป
แต่ว่า
สองใบสี่ใบก็ได้ครับแปดสองสองแปดครับ ครับพอเลขชอบมากครับแปดสอง
เพราะว่าคำนวณได้แบบนี้นะครับ
ครับคำนวณได้ครับ ครับผม
ฝันบ้างไหมครับงวดนี้
วันนี้ผมฝันครับคล้ายครับคาเลยนะมีหกเลยอ่ะมีหกกับศูนย์เนี่ยทุกอย่างครับ
ฝันแล้วครับ
ก็สำหรับเลขลุงเปียกในงวดนี้ครับก็จะมี ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ขวามือนะครับก็มีชุดตัวเน้นแล้วก็ชุดตัวกัน นะครับก็นำมาฝากคุณผู้ชมตามนี้ครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะติดตามเลขสูตรหวยของลุงเปียกขายข้าวแกงนะครับที่ตลาดเทพเจริญเก้าก็นำมาฝากเป็นตามนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำตัวเลขมาแบ่งปันครับ
ลูกเปียกเสียงโชค ธูปดอกนี้ขอให้เข้าเข้านะเข้าเป็นงวดแรกนะลูกนะ นับแต่นี้ให้เจ็ดพระองค์ ถ้าเข้าธูปดอกนี้ลูกเปียกจะซื้อน้ำแดงมาถวายนะ นะสาธุสาธุขอให้เข้า ขอให้จัดจ่านะของโน้ยนะขอออกให้เป๊ะ
ก็และต่อมานะครับคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือตัวเลขจากการจุดธูปของลุงเปียก นะครับขอโชคจากไอ้ไข่พันล้านปารมีโพธิสัตโตนะครับอยู่ที่ตลาดเทพเจริญเก้าสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับลุงเปียกก็จุดได้หมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับก็ไปออกเจ็ดศูนย์สองตัวล่าง นะครับสำหรับงวดนี้ก็มาติดตามรับชมกันดูนะครับซึ่งแอดเองก็เป็นแค่สื่อกลางนะครับเพื่อที่จะนำตัวเลขมาแบ่งปันคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านเพราะว่ามีสมาชิกหลายท่านนะครับที่อยากจะรับชมสูตรหวยแล้วก็ เลขธูปของลุงเปียกนะครับที่ไอ้ไข่พันล้านตลาดเทพเจริญเก้าครับ และตัวเลขจากธูปนะครับลุงเปียกจุดได้ในวันนี้ครับเป็นหมายเลข หกเจ็ดแปดหรือไม่ก็เป็นเก้าเจ็ดแปด นะครับถ้าหากสมาชิกท่านใดนะครับถ้ารับชมแล้วถ้าชอบก็สามารถตามได้นะครับหรือว่ารับชมแล้วไม่ชอบไม่ถูกใจก็ผ่านได้ไม่ว่ากันครับคลิปนี้ผมก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ครับถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับ ขอขอบคุณมากครับ